เจริญพรสาธุชนญาติโยมกำลังชมรายการ อยู่ในขณะนี้ ที่พูดอยู่ก็คือเป็นหลวงพ่อแววละวิวันโน วัดภูเงินหมู่ห้าตำบลพระเพิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นวัดที่ด้อยโอกาสแต่ก็จะเปิดโอกาสให้สาธุชนญาติโยมคนดีทั้งหลายมาร่วมกันในพิธีการงาน เสริมบุญญาวาสนาสำหรับผู้ที่ดวงไม่ดีราศีไม่สดใสโดยเฉพาะผู้ที่เคยมีลูกแท้งผู้ที่เคยมีลูกตายหรือว่าเคยแนะนำให้เขาไปทำแท้งแนะนำให้เขาไปทำตายเพราะว่ามันเป็นบาปหนักมหันต์จะทำมาหากินไม่ขึ้นหลวงพ่อแววระวิวันโนมีนโยบายในการที่จะมีการบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมในวันศุกร์ที่ยี่สิบสามของเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นบอกกล่าวข่าวดีและมีพิธีการอัญเชิญบวงสรวงดวงวิญญาณน้อยของลูกแท้งลูกตายของเราออกจากมหาอเวจีตนรกเลือดให้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอย่างแท้จริงในเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่เดือนมีนาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่จะถึงนี้และในขณะเดียวกันวันที่ยี่สิบห้าในช่วงเช้าจะมีพิธีการปลอบขวัญวิญญาณให้กับลูกแท้งลูกตายของเราเพราะมีการร่วมกันทอดผ้าป่ามหาสามัคคีเพื่อที่จะอุทิศกัมปนาผล ให้กับลูกแท้งลูกตายของเราให้ดลบันดาลได้มีความสุขเพื่อที่จะรวบรวมสตุปัจจัยชัยทานซื้อแผ่นฟ้ามหาสวรรค์เข้าร่วมสร้างศาลาพุทธธรรมที่หลวงพ่อต้องการอยู่ในเวลานี้มีเป็นจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบห้าแผ่นความยาวของแผ่นฟ้ามหาสวรรค์หรือว่าแผ่นซีแพคนี้ก็อยู่ที่ห้าเมตรแผ่นหนึ่งตกอยู่ที่ห้าร้อยบาทจึงขอประกาศบอกกล่าวข่าวข่าวสาธุชนคนดีทั้งหลายเปิดโอกาสให้วัดที่ด้อยโอกาสอยากมีศาลาพุทธธรรมเพื่อที่จะได้เอาไว้รองรับสายทานศรัทธาของสายบุญสายธรรมสายนักปฏิบัติและสายวิปัสสนากรรมฐานด้านบนหลวงพ่อถ้าเป็นไปได้ถ้าได้สาธุชนคนดีผู้มีบุญร่วมด้วยช่วยเป็นเจ้าภาพแผ่นฟ้ามหาสวรรค์เพื่อเป็นการเสริมบุญญาบารมีแล้วไซข้างบนไม่แน่หลวงพ่อถ้าหากว่ามีบุญจากสาธุชนญาติโยมช่วยก็อยากจะสร้างพระเอาไว้ให้มนุษย์และเทวดาได้กราบได้ไหว้เพราะวัดภูเงินเป็นวัดที่น้อยด้อยโอกาสแต่ว่าถนนลาดยางได้มาถึง และผ่านวัดภูเงินไปแล้วเรียบร้อยถนนลาดยางฉะนั้นหนทางนั้นสะดวกสบายโยมแต่ว่าเป็นวัดที่ด้อยโอกาสท่านใดมีศรัทธาในที่จะร่วมด้วยช่วยสร้างพระก็ดีหรือว่าร่วมด้วยช่วยที่จะสร้างแผ่นซีแพคก็ดีหรือว่าร่วมด้วยช่วยที่จะมาร่วมการปฏิบัติธรรมไถ่กรรมให้กับลูกแท้งลูกตายลูกน้อยของเรารอการปลดปล่อยอยู่ในโลกวิญญาณคืออยู่ในทะเลเลือดของมารดานั้นก็โปรดติดต่อสอบถามมาอย่างที่หลวงพ่อเองคือเบอร์โทรศัพท์ของหลวงพ่อก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์ สอง สองนะโยมนะอย่าลืมในงานวันนี้เป็นวันสำคัญปีหนึ่งนั้นหลวงพ่อจะจัดเพียงครั้งเดียวแล้วก็เป็นพิธีการงานไหว้ครูรับขันซึ่งวันนั้นจะเป็นวันเกิดของหลวงพ่อด้วยฉะนั้นจะมีพิธีการครอบเศียรครูพ่อใหญ่หรือว่าครอบเศียรครูพ่อแก่ร้อยแปดตนและก็ยังมีครอบเศียรองค์พ่อพิฆเนศด้วยฉะนั้นก็ขอบอกกล่าวข่าวข่าวอันนี้ไปให้ทวยเทพไปให้ทวยเทวดาและนางฟ้าทุกท่านที่ได้ฟังได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของหลวงพ่อนี้ก็ขอเชิญบอกกล่าวข่าวข่าวให้ทราบโดยทั่วถึงกันในท้ายที่สุดในตอนนี้หลวงพ่อขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกในสากลพิภพนี้จงดลบันดาลขอให้ท่านไม่ว่าท่านจะทำงานการสิ่งใดนะโยมนะก็ขอให้ได้ในสิ่งที่เจริญนั้นถ้าโยมจะทำงานสิ่งใดก็ขอให้ได้เจริญพันธุ์กำไรนั้นให้มากมีเป็นสีกายขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงซื้อง่ายขายคล่องดังต้องจิตนะโยมนะให้สมความคิดนิมิตงามตามปรารถนาขอให้กิจการญาติโยมปีใหม่นี้จงเจริญรุ่งกว่าประชาในวันหน้าก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีเป็นพันพันล้านทุกคนทุกท่านเทินน่าขอเจริญพรปีนี้ปีชงนะโยมนะใครอยากจะมาแก้ชงก็ขอเชิญเลยโทรมาที่เบอร์โทรของหลวงพ่อที่ให้ไว้ก็คือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์ สอง สอง ขอเจริญพร